นายชูศักดิ์ อ้อยเฮิง หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรกรุงเทพมหานครพร้อมเจ้าหน้าที่ ได้ลงพื้นที่เขตหนองจอก ติดตามการทำถนนเลียบคลองลำตามีร้องไห้ และสำรวจสะพานที่ใช้ในการขนส่งผลผลิตทางการเกษตร ที่ชำรุดเสียหาย ร่วมกับนายปราโมทย์เจริญศิลป์ นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทย นายเดชานุตาลัย สมาชิกสภาเกษตรกรกรุงเทพมหานคร ผู้ทรงคุณวุฒิด้านพืช อุปนายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทย นายอารีสุขโข อดีตสมาชิกเขตหนองจอก นายชวลิตพรหมดี คณะทำงานด้านข้าว และพัฒนาเกษตรกรรมเขตหนองจอกได้ร่วมลงพื้นที่ เพื่อติดตามการทำถนนเลียบคลองลำตามีร้องไห้ ซึ่งได้มีการดำเนินการไปบางส่วน และสำรวจสะพานที่ใช้สัญจรทั่วไป และขนส่งผลผลิตทางการเกษตรที่ชำรุดเสียหาย คือสะพานข้ามคลองสอง ระหว่างหมู่ สิบเจ็ด แขวงกระทุ่มราย และหมู่ แปด แขวงลำต้อยติ่ง สะพานข้ามคลองหนึ่งหมู่ สิบหก ซอยอยู่วิทยา สิบสาม แขวงลำต้อยติ่ง สะพานเกาะกลางพัฒนาข้ามคลองนครเนื่องเขต แขวงกระทุ่มราย สะพานข้ามคลองรังสฤษฎิ์ทอง แขวงกระทุ่มราย ซึ่งจะได้มีการสรุปข้อมูลร่วมกับสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทย เพื่อประสานผู้บริหารกรุงเทพมหานครและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หาแนวทางในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวต่อไป
ผมนายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยนายประโมทเจริญศิลป์ วันนี้ได้ออกร่วมกับ อุปนายกของสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยท่านเดชานุตาลัยและก็สภาเกษตร จากการที่ได้เข้าไปคุยกับท่าน ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านผู้ว่าอัศวินฝันเมืองและท่านรองผู้ว่ากรุงเทพมหานครท่านศักดิ์ชัยบุญมา เราได้ท่านได้ดำริมาว่าในเขตมินบุรีและกระบังสามวาหนองจอกยังมีความเดือดร้อนอะไรเรื่องถนนหนทางเรื่องสะพานข้ามคลองหรือว่าเรื่องไฟฟ้าเรื่อง ประปาอะไรก็แล้วแต่ที่ท่านดำริมาก็ ให้ผมล่ะในนามนายกสมาคมชาวนาให้มาดูว่าความเดือดร้อนของชาวบ้านน่ะ ตรงไหนมั่งจุดไหนมั่งให้ผมชี้เป้าให้กับท่าน วันนี้ผมได้ออกสำรวจมาทั้งหมดสี่ห้าจุดห้าจุดก็มีที่ลำไต้ติ่งหนึ่งจุด นั่นเป็นทางถนนที่ คลองสองหลังโรงเรียนคลองสองมัสยิดดารุสลีนนั่นอีกเป็นสะพานไม้ข้ามคลองซึ่งประชาชนและนักเรียนได้ใช้สัญจรไปมาเป็นจำนวนมาก สะพานที่สามก็คือคลองหนึ่ง คลองหนึ่งสะพานข้ามคลองหนึ่งหมู่สิบหก ผมเรียกหมู่สิบหกตรงนั้นก็เด็กนักเรียนหรือประชาชนได้ใช้สัญจรกันเป็นจำนวนมาก แล้วก็สะพานที่สี่ ที่สี่ก็คือที่ คลองแสนแสบ สะพานข้ามคลองแสนแสบตรงนั้นก็รถตรงนั้นหมู่เก้านะของแขวงกระทุ่มลายคนใช้สัญจรไปกันมากมายทั้งเด็กเล็กทั้ง เกษตรกร แล้วก็ สะพานสุดท้ายที่ผมมาดูเนี่ยคือสะพานลำสลิดทองลำสลิดทองข้ามคลองลำสลิดทองข้างล่างไม้มันผุหมดแล้ว มันก็ชาวบ้านก็ได้เอาแผ่นปูนมาวางวางไว้พร้อมที่จะลงวันไหนไม่รู้เพราะข้างล่างมันเป็นไม้
ครับสวัสดีครับผมเดชานุตไลนะครับ อุปนายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยนะครับแล้วเป็นประธานคณะทำงานด้านข้าวและพัฒนาเกษตรกรรมเขตหนองจอกเป็นสมาชิกผู้ทรงคุณวุฒิด้านพืชของสภาเกษตรกรกรุงเทพมหานครด้วยนะครับวันนี้ได้ออกมาดู สะพานต่างๆนะครับที่มีการร้องขอไปทาง สมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยแล้วก็สภาเกษตรกรกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะในในพื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นแขวงกระทุ่มรายนะครับต้องให้เครดิตของท่าน ผู้ใหญ่ดำรงสุไลมัดนะครับท่านเป็นคณะทำงานด้านข้าวและพัฒนาเกษตรกรรมเขตหนองจอกของเราด้วยนะครับ ตรงนี้เนื่องจากว่าในพื้นที่ด้านในมีชาวนาทำนาอยู่พันกว่าไร่แต่ว่าต้องใช้ใช้สะพานสะพานนี้นะครับใช้สะพานนี้ในการสัญจรเข้าออกตลอด ทีนี้ในในส่วนนี้มันก็มีความลำบากบากลำบากมากเพราะว่ารถรถใหญ่ไม่สามารถข้ามได้ข้ามได้เฉพาะรถหกล้อเท่านั้น แล้วด้านล่างพังหมดแล้ว ด้านล่างพังหมดข้างบนพังหมด ก็มีการยังดีที่มีคานปูนอยู่คานเหล็กอยู่แล้วก็เอาปูนมามาแผ่นปูนมาวางทับนะครับก็การมีการถ่ายน้ำหนักออกไปก็เลยยังใช้ใช้ได้อยู่นะครับตอนนี้ก็ต้อง ขอบคุณไปยังท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับท่านอัศวินขวัญเมืองท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครทั้งสองท่านคือท่านศักดิ์ชัยบุญมาแล้วก็ท่านเกียงยศสุรภานะครับแล้วก็ขอบคุณไปยังท่านรองปลัดขจิตชัชวานิชนะครับรองปลัด กรุงเทพมหานครนะครับท่านผู้อำนวยการเขตหนองจอกท่านวุฒิพัฒน์คำประกอบท่าน จิรศักดิ์นะครับฝ่ายโยธาและอีกหลายๆท่านหลายๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ